วันเพ็ญความจริงนะเอกไม่ยอม
วันเพ็ญ
ใช่พี่
มาแล้วมาแล้ว
อ๋อ
ลูกกิน
นี่
อยู่
อีแจน
ใช่ไหม
นี่เองเหรอแม่ตัวนี้
ลูกกิน
อ๋อ หน้าตาแฟนอีแจนมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
มาโกหกหรือเปล่า
เฮ้ยอีแจนลูกเกมอีแจนลูกเกม
อยู่นี่เหรอแม่ตัวดีเธอทำอย่างนี้ได้ยังไง
นี่
เสียแรงที่พี่ไว้ใจ
โอ้โหกระโปรง
ช่างทำกันได้ชมชิน อ๋อ ดูแต่งตัว ซะสวยก็คงมารอไอโอ ลูกตาอิน
ทำหน้าตาเข้มขรึมตัวเองเอาตัวไม่รอด
นี่มันจนนี่
นี่หรือผู้ชายเจ้าชู้ แอบมามีคู่ รักใหม่
พูดถูกตัวเฮ้ย
มาลืมรักเราเสียได้ มันเป็นไฉน พอสามสิ้น
เนี่ย
แม้มายืนชะเง้อ จนคอแงนหรือมาคอยอีเจนลูกจีน ทำไม
พูดอะไร
โอ้ย
โอ้ ถึงว่าละพักนี้ พักนี้แต่งตัวซื้อเสื้อพงเสื้อผ้าใหม่แสดงว่ามีเสียเลี้ยงดีสิใช่ไหมไอโอมันคงเลี้ยงดี มันรวยไม่เหมือนพี่
นี่
พี่มันจน
ไม่ต้องมาพูดมากเลยนี่มาเคลียร์กับฉันก่อนอีแจนลูกจีนขายก๋วยจั๊บอยู่ตลาดจอกแจกจอแจมันเป็นใครฮะเป็นแฟนใหม่พี่ใช่ไหมอ๋อใช่สิฉันน่ะมันดำนี่ฉันมันไม่ขาวฉันมันไม่เซ็กซี่มีแจนลูกจีนใช่ไหมฮะ
เดี๋ยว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  ชื่ออะไรนะ
อีแจน
อีแจน ขายอะไรนะ
ขายก๋วยจั๊บ
ขายก๋วยจั๊บ
อยู่ตลาดจอกแจกจอแจแหมทำเป็นจำไม่ได้
ใครวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะใครใครใครเป็นคนบอกเจ้าว่าพี่มีแฟนชื่อชื่อนี้ขายก๋วยจั๊บชื่อแจนอะไรเนี่ย
ก็คนสนิทของพี่พี่ยอดรักไง
ใครบอกนะ
พี่ยอดรัก
รอพี่แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
รออยู่แล้ว เดี๋ยวเจอ
ไอ้ยอดรัก
มึงหาใคร
ไอ้ยอดรักไปไหน
อีเหี้ยนั่นไปขี้ ลิเกบ้าอะไรที่หาย
แสดงว่ามันต้องปรึกษากันมาแล้วไอ้สองตัวนี้มันชอบแกล้ง
สวัสดีแม่
ไม่ต้องมาชวนแม่เขาคุยมาคุยกูเลยมึงอะ
คุยใคร
มึงใช่ไหมที่เป็นคนวางแผน
ใคร
ไปเล่าให้แฟนฉันฟังว่าอะไรไอ้แจนแจนลูก ลูกจีนอะไรขายก๋วยจั๊บอะไรอะ
ใครเล่า
บอกไอ้ยอดรักกับมึงอะชัยยาเนี่ยเป็นคนเล่าให้ให้เขาฟัง
ใครเล่า
เมื่อ
มึงไหน
มึงอะ
เฮ้ยนี่กูนี่มึงนี่มึงมึงมึงนี่กู
เขาบอกว่ามึงอะเล่าให้เขาฟัง
นี่กูนี่มึง ไม่ใช่ไม่ใช่มึงกูนี่กูขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับ
ไม่ใช่เขาไปเยี่ยว
ไม่ใช่
ที่เยอะแยะก็ไม่เดินระแวงรางวัลหมดแล้วกู
เออกูอะกูอะเล่าให้ฟัง
น่านะมึงเล่าของมึงเองเห็นไหมล่ะกูบอกแล้ว
มึงไงชายามึงเล่าให้แฟนกูฟังใช่ไหมฮะมึงปั่นหัวเขาใช่ไหม
เออ
มึงไปเคลียร์เลย ไปเคลียร์เลย อ่านี่ทำแตกแยกหมด
วันเพ็ญ
ทำไมไม่ต้องมาช่วยแก้ตัวเลย
ไม่ได้มาช่วยแก้ตัวจ้ะ
บอกไป
นี่ผัววันเพ็ญใช่ไหม
เฮ้ย อีควาย
ไม่ใช่เห็นมายืนจ้องหน้า
หัวกู
เออพี่จะบอกว่าที่พี่พูดไปทั้งหมดพี่ โกหกวันเพ็ญคงไม่ถือพี่ขอบใจที่ให้อภัย
เนี่ย
แค่นี้
เห็นว่าความรักฉันสองคนเป็นของเล่นเหรอฮะไอพี่เหยิน
โอ้โหเรียกกูเหยิน นี่นางเอกมึงใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เรียกกูเหยิน ก็อยากจะลองใจเชื่อพี่เหรอถามจริงมึงเชื่อกูเหรอ
ฉันเชื่อสิ
เชื่อดิเชื่อไม่เชื่อกูจะโมโหขนาดนี้เหรอ
มึงก็เชื่อกู
เชื่อ
วันเพ็ญเชื่อพี่
เชื่อ
เอ้ามาเชื่อทำไมตัวกูเองยังไม่เชื่อตัวกูเลย